สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางเข้ามาในวัดสระแก้วเนาะค่ะ วัดสระแก้วอำเภอบ้านดุง มาตามแนวทางตัวเลขจากวัดสระแก้วเนาะค่ะ ฝนพารวยเพิ่นกะเข้ามาเที่ยวก่อนนี่เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนพารวยกับดาพารวยก็เลยส่วนมา ก็เลยมานำเพิ่นก็มาเบิงแนวทางจากพระอาจารย์นำกันเนาะค่ะ มาเข้าไปเบิงพระอาจารย์เพิ่นเฮากำลังสิเฮ็ดเลขขันน้ำมนต์อยู่ในโบสถ์เนาะค่ะ
อันตาปะปฏิโตนะทิโยกาโยจายังกาเมสุกามาสุขลิกนุโยโกหิโนกัมโมโกโสจริโกนาริโยนะตถนิโตเอเตเตปิโก
เอาบ่ติดจับด้วยนี่ครับ นั่นเลยเดียว กล้องแม่ฮ้อนนะครับอยู่ที่ไปโยก
คันหิโตโยจายังอัตตกิลมัทานุโยโกตุโกนาริโยนะตถนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเทนุปกมะอุตมามัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายาสัมโพธายโกปนิทังทุก
เอาบัดนี้
ขังอริยสัจจัง ปริญญาหิยันติเมภิกขเวปุเพนนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิวิชาอุตปฏิอาโลโก อุตปฏิตังโกปนิทังโภค วิหารติอิสิปตเนมิคตาเยตัตตะโลกภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิตเวเมภิกขเวอันตาปัสสตินาทัสสิวิตปาโยจายัง ปวัติเกจะภวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตังภวตาภาราณสีวิหารติอิสิปตเนมิคตาเยตัตตะโลกภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุภะคะวตาภาราณสีอิสิปตเนมิคตาเยตัตตะโลกภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุ ปวัติเตจะภวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตังภวตาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคตาเยอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิ ธรรมจิตชามีนาสังสิโมปมาจะมาเทวาสพยคาปลายันติปมาจะมาเทวาปมาจะมาเทวาสพยคาปลายันติปมาจะมาเทวาพิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตปะหุหติพุทธมาอาบุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโกนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิริติโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสาหุงนมิติชามิเพ็งเพ็งปะปะหาหรือ สามิติชามินาสังสีโมปมาจะมาเทวาสพยคาปลายันติปมาจะมาเทวาพิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตปะหุหติพุทธมาอาบุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโกนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิริติโยพุทธสามานิมามาพุทธสาหุงนมิติชามิเพ็งเพ็งปะปะหาหรือ ลงออกกัน
อาจารย์ท่านใดเพิ่น
ยกออกมาบ่
อันยกออกมาที่เลยนะคะ เสร็จแล้ว
ยกออกไปได้
เดี๋ยวสิแตกได้ค่อยซองมัน
โอ้ค่อยๆส่ง
ค่อยๆยกค่ะ
ค่อยๆยกครับพี่น้องที่ครับเดี๋ยวค่อยไป
คืองามแท้นี่
เป็นเลข
ค่อยๆเด้อค่ะ
60241
โอ้ 6
นี่หาตัว
สามตัวบนสองตัวล่างเด้
ครับสามตัวบนสองตัวล่าง
อาจารย์เบิ่งให้ว่าอาจารย์ตีให้
โอ้ยค่ะ
แน่ดีครับ
สาธุ
อาจารย์ตีให้
สาธุเลย
ตัวบนนี่ยังแน่ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ที่เอาตัวอาจารย์มักเลยที่รู้สึกว่าเฮ็ดแล้วมันขึ้นง่ายแล้วมันเป็นเลขเลย
ครับ
2
2
6
6
0
260
260สาธุ
60
เดี๋ยวเนี่ย3ใน3ตัวนี้แหละที่มันเป็นเลขที่มันแบบ
มันเฮ็ดง่าย
ขึ้นง่ายบ่ค่ะ
ขึ้นง่าย
อาจารย์ว่า
260ครับเนาะ
260เด้อค่ะ
ส่วน1กับ4หัน
สามตัว
เป็นเลขล่าง
1กับ
ขึ้นง่ายมอนมือเลยนะมอนมือรวยๆไปเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อ
อาจารย์มามอนมือ
เขาเองเลยนะ
260ที่เหลือก็เป็น14ล่างเนาะ
260นะครับเนาะ
260กับ14ครับพี่น้องสี่ครับ
หก
260แล้วก็14นะครับเด้อ
ตัวหกอยู่มุมมุม
260มอนมือลอยๆว่าซั่น
260ครับ ครับตอนที่เบิ้งพระอาจารย์ทำกันไหลลิดลิดลิดขึ้นเลข6กับ0กับ2แต่ตัวเฮ็ดยากที่สุดก็คือ1กับ4
ที่แรกนึกว่ามันสิเป็น7
2 6
แม่น
ว่ามันสิเป็น7
1 4
เป็น71คนนี้ตัวเป็น4นะ
ตัวใหญ่เพราะว่าอย่างมันเป็นเลขแล้วอาจารย์เลขสั่งมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเลขของมันแล้ว
ค่ะ
เป็นเลขของมันแล้ว
ค่ะอาจารย์เฮ็ดให้ชัดเจนเนาะค่ะ
แต่ก็เห็นชัดเจนขึ้น
ครับที่จะให้พระอาจารย์สรุปตัวเลขให้นะครับเนาะ
อ๋อต้อง
ไปฟังพระอาจารย์สรุปตัวเลขอีกทีหนึงนะครับ
ค่ะ
สองนี่หมุนเขาเลยเด้สองนี่หมุนเขาเลยเป็นเลขการสั่งไหนสิมันได้ไงมันหมุนเขาเป็นเลขสองเลย
ค่ะ
เลขหกก็หมุนลุยๆก็บ่พอในที่เลยเลขหก
สิมอนมือบ่ค่ะอาจารย์
มอนมันกับตัวใดมันติดเขามันมอนมือเลย
อ๋อค่ะตั้งอาจารย์เรา
ตัวใดมันติดเขามันติดมอนมือไปเองเลยเขาถึงบ่ได้ไปบิดมันหลาย
ครับ
ตัวใดมันติดเขามันติดบ่ได้ฝืนเลยมันติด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 ของมันตัวเอง ตัวที่มอนมืออาจารย์จะบอกมีสอง มีหก มีศูนย์
มีสอง มีหก มีศูนย์
ในหันที่มอนมือมากๆ คิดว่าจังใดก็ต้องมี คันมอนปานนี้
มีสอง มีหก มีศูนย์
มอนมือดีไหม คันว่าถ้าซั่นเนี่ย แนวทางอาจารย์คือว่าไกลจากนี่หรอก เพราะอาจารย์ก็เคยเห็นมันกับเขา
ครับ
ตัวยิ่งเฉพาะตัวใดที่มอนมือนี่
ที่เขามันบ่ครับอาจารย์
โอ้โห บ่ต้องมันพากเลย คันมอนมือ
ครับ
ฉะนั้นอาจารย์ที่มอนมือก็มี ตัวแรกที่ขึ้นมาก่อนหมู่หก เอาตามเที่ยงที่มันขึ้นมาดิ
ค่ะ
ครับ
หก ตัวที่มอนมือ เอาแต่ตัวมอนมือดิ หก แล้วก็ศูนย์
หก แล้วก็
แล้วก็มาสอง
602 อันนี้คือสรุปเนาะค่ะเนาะ
มันมอนมือไง
ค่ะ
มันมอนมือตามลำดับนี่แหละ
เลขมอนมือ
602
เลขหก
อยู่หั่นจับ 00 บ่กับ 02 อันเดียวกันเนี่ยเนาะ 02 ตัว ไอ้ว่า
สอง
02
602 เลขมอนมือ
คันตัวใดที่เขาอาจารย์ตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมา มันก็มอนมือเขาลอยไปเลย คันตัวใดบ่มอนมือ อาจารย์ก็บ่ค่อยมั่นใจ อาจารย์ก็พยายามซอยมันนะ ตัวใดมันบ่มอนมือก็พยายามซอยซื่อๆ แต่มันก็ยังเข้ายาก แต่คันตัวใดที่เข้ามันสิไปของมันเองเลย ไหล มันสิไหลเทียน มันจะไหลดากกันไปเลย
ครับ
เทียนจะไหลดากติ้งติ้งติ้งไปเลย
สำหรับตัวหนึ่งกับสี่นี่ อาจจะเป็นล่างค่ะ
มันจะ เออ การจะเป็นการเป็น
แต่ว่ากับฝืดนี่บ่ค่ะ
เนี่ยมันจะฝืด อาจารย์คุ้มซอยนะ คุ้มซอยตามหยัง ตามโครงสร้าง
ค่ะ
ไปตามโครงสร้างที่เขามา มันก็เลยได้คุ้มซอยพวกหนึ่งกับสี่นี่ ได้คุ้มซอยจังหน่อย
หนึ่งกับสี่ได้
อาจารย์ได้ซอย ซอยหนึ่ง
ซอย กับสี่ ซอยจังใดได้ซอยตามโครงสร้างที่เขามานะ เขาขึ้นให้เห็นแล้ว เขาก็เห็นโครงสร้าง เขาก็ซอยซื่อๆ แต่ว่ายอมรับเลย สองกับศูนย์กับหกบ่ได้ซอยเลย
ไปเอง
ไปเอง เรามีแต่มาทับไปเห็นตัดซื่อๆ
จ้ะ
ก็เลขไปเองเนี่ยไว้ใจได้เลย
เลขไปเองนี่ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจได้เลย เฮ็ดมันไปเองไว้ใจได้เลย
เราสรุปว่าพระอาจารย์เนี่ยมักตัวใด มักเป็นพิเศษนะครับ
เด่นเนาะ
ที่มักเป็นพิเศษนะครับ
อาจารย์ก็มักเลขอยู่ในกลุ่มในขันน้ำมนต์นี่
อ๋อ
ในกลุ่มนี่ ที่จริง
ในกลุ่มขันน้ำมนต์
ที่จริงส่วนตัวมักเลย 41 42
อ๋อ
41 42
41 42 นะครับเนาะ
ก็มีแล้ว 42
ก็อยู่จับเลขลูกปิงปองเนาะค่ะ
แต่ที่อาจารย์ว่าตรงกับใจอาจารย์ที่เราจับเลขปิงปองมา 24
24
อาจารย์มักเลขอยู่แล้วเลข 41 42
เพิ่ม 42 เนาะ
24 42 เนาะค่ะ
มีในนี้นำ
แล้วก็ 1441 เนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นกลับเอง
ก็เด็กน้อยมาจับมันก็ได้ตัวเดียวกัน
โอ้มีเด็กน้อยมาจับความ
เอาที่ว่าอีหลานะ
ครับ
มันจับมีหนึ่งมีสี่มีสองเลย
มีหนึ่งมีสี่มีสอง
มีสี่มีสอง
คนที่ค่อยมาจับได้โชคตลอดนะบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นจับเขาดีอาจารย์ก็เลยมันเกิดตรงกับอาจารย์หลังมันมี41 42อาจารย์ก็มา
ครับเบอร์โทรพระอาจารย์เบอร์เนี่ยครับ
แต่ลงท้ายที่หนึ่งคือกันเบอร์โทรอาจารย์
เบอร์นะครับอาจารย์ได้
7 085
085นะครับเนาะ
085
569
569
1741
1
741
มายังไม่รู้โทษนะ
085
เอกซุ้มนี้จะถิ่มเนื้อ062บวกหน่อยมอนมือครับ
พี่น้องอย่าถิ่มนะครับเด้ออาจารย์บอกว่าอย่าถิ่ม
062นะครับเนาะถิ่มก็ได้นะครับ
เอาตัวละนิดตัวละน้อยก็ได้นะครับ
พันซื้อแล้วว่ามีซุ้มนี้บอกเลย
อาจารย์นาเนาะค่ะ
เนียนอาจารย์หน้า
ค่ะ
เบอร์โทร
085
062ห่างถิ่ม
เป็นหยังอาจารย์คือเรียกผู้จับเอาเพิ่นหัว
จ้าจ้า
อาจารย์สิเบิ่งคนที่แบบว่าให้ยกมือกันคนอยากจับหลายมันมักจะบ่ได้นะ
เจตูบ่ได้อยากจับเด้อ
อาจารย์เลยพยายามได้เพ่งหาคนที่พยายามแบบว่า
เพราะว่าบ่มีคนจับซื่อๆเจตูบ่ได้ว่าอยากจับเด้
กันคนอยากจับหลายมันสิบ่ค่อยได้
แต่เปลี่ยนเป็นสูตรนะครับเนาะ
ก็เลยเรียกทุกท่านก็เลยเพ่งหาเบิ่งผู้ใดบ่อยากจับเนี่ย
บ่ได้อยากจับ
ให้ยกมือบ่อยากนี่คันผู้ใดยกมือนี่สิบ่เอา
บ่ได้อยากจับจักเม็ดแต่ว่าแม่นวลว่าบ่มีผู้จับเอาแม่เจตูก็เลยว่าสิยกจับซื่อ
เรียกเอาผู้คนนี้เส้น
ๆ
เอามือหลังมาจับไหมนะ
บ่ล่ะบ่ได้ว่าอยากจับ
มือหลังอาจารย์ก็สิเปลี่ยนกุศโลบาย พอมือดีดูแล้ว
ดูแล้ว
บ่ได้ว่าสิจับที่แม่นวลว่าเจตูไปแม่ซื่อๆก็เลยนั่น
ว่าเป็นกฎสโลบายของพระอาจารย์ซื่อๆนะคะ
6062ก็อย่าลืมมันบอกครับอาจารย์ครับอย่าลืมเด้อ
ให้เน้นตัว062นี่เน้นหมด 062ในสามตัวนี้ละมอนมืออาจารย์เคยเห็นเด็กน้ำมนต์มาเนี่ยตัวใดมอนมือเขาตลอด
602 062นี่เนาะค่ะอาจารย์
เนี่ย
14นี่อยากเปิดแน่พระอาจารย์ได้ซอย
ซอยไปตามโค้งสร้างที่เขามานะพอมันบ่เป็นตัวใดนะก็เลยฝืนไปซอยนะมันมาแล้วมันเบิ่งบ่เป็นเลขแม่นบ่ล่ะแต่ว่าโค้งสร้างเขาไปทางใดเขาก็ดันไปซอยคือแต่ว่าสำหรับ062บ่ได้ซอยเลย
ใส่ให้เพิ่นหมด
ไล่
โตของเพิ่นเลยเนาะค่ะ
ว่าอย่าลืมอย่าถิ่ม62
026
อาจารย์ก็เลยอยากให้เน้นซุมนี้ล่ะ062
062
มันอีกก่อนค่ะ62ค่ะจับให้พร้อมแล้วค่ะ
จับให้พร้อม เลือกเอาพี่น้อง FC กันว่ามันหลายตัว
อ่ะ เลือกเอา คัดเอา เติมอีก 60
อยู่ในนี่ละ
จังซี่ละ บ่เป็นตาอ่านนี่แล้วเนาะ เด็กจังซี่เนาะ
จ้ะ
ว่าต้องได้หาเจ็ดอันบ่ได้ซ้ำ
ค่ะ
เออ นี่แหละ บ่เป็นตาอ่านความเลข เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
02
เอามันว่าอาจารย์ครับ
จริงๆ อาจารย์ว่าสิพอแหละว่าอาจารย์สิให้จับตัวสองทีมันตรงใจเนาะ ก็เลยตามเหตุว่าอีกตัวหนึ่งนี่สิ
อ๋อ พระอาจารย์นี่มัก 24 เนาะค่ะ
24 42 41 14 นี่แหละ ตัวมักเทียๆ แต่บ่ทันเฮ็ดเลขนะ แต่พอมาเฮ็ดน้ำมนต์นี่อาจารย์มามักตัว
เอียงขวามาให้หน่อย
พอมาเฮ็ดน้ำมนต์แล้วอาจารย์ก็คิดมักตัวมันลื่น
มักตัวมันลื่น
เนี่ยก็คือนี่แหละ มี 0 มี 2 มี 6 นี่ พอประสบการณ์เฮ็ดมาแล้วมันลื่นยามใดมันบ่พลาด
ขวานะคะ
บ่พลาดเลยครับ
602
เคยเข้าฮอดสามตัว ลื่นๆ เข้าสามตัวเลย
อ๋อ อย่าลืม 62 60 เด้อค่ะ
คันมันลื่นเคยเข้าฮอดสามตัวท่านอาจารย์ว่า
เด็กน้อยมาจับได้ตัวใดก็ค่ะอาจารย์
124
124 อ๋อ ก็ได้ตัวเดียวกันเพิ่นเนาะ
อันนี้อาจารย์ว่าตัวตรงตัวอาจารย์มา อาจารย์มา 24 ที่ว่าได้พอแล้วล่ะ ตรงแล้ว ไปดันดูอีกตัวหนึ่ง
ว่าจะเอา 24 ตัวเดียวที่อาจารย์ครับ
แต่นี่ว่าตรงกับวันที่แล้วนะ
วันที่ 24 เนาะค่ะ
แม่นอีหลี ตรงวัน
ตรงกับวันที่ 24 มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่บ่ครับ
วัน 8 ค่ำคือวันใหญ่ดอก
อ๋อ 8 ค่ำนะครับเนาะ